กรรมรวบรวมในครั้งนี้ครับรวมน้ำใจกัน
ค่ะก็วันนี้สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เราก็ประชาชนชาวแกรมมี่ก็มาช่วยกันนะคะ GMM แกรมมี่แล้วก็ GMM Media ค่ะก็รวบรวมเอาบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ศิลปินดารานักร้องนักแสดง ซึ่งวันนี้ต้องเรียนว่าเราไม่มีค่ายนะคะใครอยากมาก็มาแล้วก็มาร่วมใจกัน
ค่ะ
ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะวันนี้มันก็รุนแรงมากๆ ทุกคนคงเห็นภาพอยู่ ในท่ามกลางสิ่งเลวร้าย ก็ยังมีสิ่งดีๆอยู่นะคะ ก็อยากให้คนไทยทุกคนมาร่วมมือกันคนละนิดคนละหน่อยคนละเล็กคนละน้อยเท่าที่สามารถจะทำได้ เพราะว่าคงไม่มีมือไหนที่จะซับน้ำตาคนไทยได้ดีเท่ากับมือคนไทยของเราเองนะคะ
เป็นไปตามความคาดหมายไหมครับพี่เล็กครับ
ก็เมื่อสักครู่นะคะพวกเราก็ตื่นเต้นตบมือกันใหญ่เลยค่ะเพิ่ง
ได้อย่างที่คิด ไกลมากเลย
ขนาดเพิ่งเริ่มต้นนะคะยอดเงินก็เป็นล้านแล้วอะค่ะค่ะพี่ว่าสำคัญที่สุดคือความตั้งใจ ที่ดีที่จะร่วมกันทำบุญนะคะขอให้ผลบุญครั้งนี้ของเราร่วมกันอธิษฐานให้ ภัยธรรมชาติครั้งนี้ผ่านไป โดยเร็วแล้วกันค่ะ
มีตั้งเป้าไว้ไหมครับว่าอยากได้สักกี่สิบล้านดี
ไม่ได้คิดถึงจำนวนเงินแล้วค่ะอย่างที่พูดกันเมื่อกี้นะพี่เล็กนะคะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้เราอยากให้ทุกคนได้มาแสดงน้ำใจร่วมกันเพราะฉะนั้น อาจจะมีกันแบบเมื่อกี้มีคนโทรมาบอกว่ามี200ได้ไหมคะพี่ได้เลยเท่าไหร่ก็ได้
ได้ 200เบิร์ดได้ 200
เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
น่าชื่นใจมากนะคะที่ทุกคนแบบว่าคนไทยไม่ทิ้งกันเนี่ยค่ะคำนี้ค่ะ
ค่ะ
พี่เบิร์ดบ้างครับ
พี่เบิร์ดค่ะ
คือช่วงนี้พี่ว่าคือเราช่วยกันในทุกๆเรื่องในเรื่องของการที่เราจะรอดในช่วงนี้แต่ไปคิดว่าพวกเราทุกคนที่กำลังประสบอยู่นะครับไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามต้องเตรียมใจเพื่อที่จะสำหรับตัวเองเพื่อที่จะฟื้นฟูด้วยเพราะว่าน้ำมาเดี๋ยวน้ำลดแต่ถ้าบอกว่าจิตใจเรายังไม่เข้มแข็งพอนะว่าในวันที่น้ำลดแล้วเราจะเอากำลังที่ไหนมาฟื้นฟูเพราะฉะนั้นตัวเราต้องเข้มแข็งด้วยครับพวกเราเอาใจช่วยครับ
ครับ ส่วนตัวพี่เบิร์ด บริจาคไปเท่าไหร่แล้วครับเปิดเผยได้ไหมเอ่ย
200,000แล้วครับ
อ๋อ นะครับมีโอกาสได้ลงพื้นที่บ้างยังครับพี่
จะอยู่ครับจะอยู่ครับจะอยู่ต้องนี่แหละครับคนนี้ไปบ่อยมากครับ
โอเคครับพี่โดมครับพี่โดม
ครับผมก็วันนี้พวกเรามาด้วยใจกันเต็มที่นะครับยังไงอยากให้พี่น้องทุกๆคนเนี่ยอดทนกันนิดนึงนะครับแล้วก็ใครเดือดร้อนน้อยกว่าอีกคนหนึ่งก็เผื่อแผ่และใจเย็นๆกันนะครับส่วนคนที่ยังไม่ประสบภัยเนี่ยก็เตรียมตัวกันไว้อย่าประมาทนะครับและมีสติครับผม
เช่นบ้านพวกเราเนี่ยแหละ
ครับผม ครับ
ปามี่ล่ะครับ
เหมือนใจค่ะที่มีเกณฑ์มารวมกันแบบนี้แล้วก็พวกเราทุกคนแกรมมี่ก็มาช่วยกันนะคะ
ไม่ไหว
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะที่เดือดร้อนนะคะตอนนี้พวกเราทุกคนก็ช่วยอะไรได้ก็อยากจะหยิบยื่นกำลังใจแล้วก็
จะมีดาราบ้างแบบก็เป็นแบบ
สตางค์ที่จะไปช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
มีผลกระทบกับงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์อะไรต่างๆของเราไหมครับ
ใจเย็นๆ หวังไว้ไม่กระทบค่ะ
ก็ได้รับโอกาสดีๆค่ะ ก็มีก็ชวนกันมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้ก็มาในนามของ A-Time ค่ะมาร่วมกันรับโทรศัพท์บริจาคน้ำท่วมด้วยค่ะ
ได้เห็นภาพข่าวมันยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นเป็นไงบ้างคะ
ก็แพนคิดว่าหลายๆคนก็คงพยายามจะหาทางช่วยอยู่ว่าเราจะทำกันยังไงดีค่ะในหลาย ๆ พื้นที่ที่ท่วมอยู่แล้วก็ที่กำลังจะท่วมอะค่ะแพนว่าเราก็คงต้อง ดูแลตัวเองในส่วนในระดับหนึ่งก่อนเท่าที่สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังจะพอไหวยังพอมีแรงก็ให้ไปช่วยคนอื่นๆด้วยแบ่งปันซึ่งกันและกันแล้วก็เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ
ส่วนตัวนอกจากช่วยงานแล้วนี่บริจาคที่เป็นส่วนตัวไปแล้วเท่าไหร่ครับน้องแพน
ก็ประมาณนึงค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปอย่างเช่นไป
ลงพื้นที่
ลงพื้นที่ แล้วก็ร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะแจกถุงยางชีพไปกับครอบครัวบ้างอะค่ะ แล้วก็ล่าสุดคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะที่เขามีงานเป็นไทย festival เขามีถือกล่องรับบริจาค
ช่วย
ช่วยน้ำท่วมด้วยเช่นกันก็ไปถือมาก็มีคนไทยคนญี่ปุ่นที่แบบแค่เห็นว่าเอ้ยร่วมบริจาคกันก็มาใส่มาหยอดแบบเยอะมากอะค่ะ ก็ถือว่า อยู่ตรงไหนเขาก็ช่วยกันได้ก็เขาก็ยินดีจะช่วยกันค่ะ
ช่วยเล่าประสบการณ์จริงนิดนึงค่ะพอไปเจอแล้วเป็นไงบ้างคะประสบการณ์จริง
คือก็ท่วมเยอะมากค่ะในแต่ละพื้นที่หรือว่าอย่างจังหวัดชัยนาทที่เพิ่งไปมากับรายการคันปากเนี่ยค่ะคือแบบน้ำแบบโหไหลแรงมากไม่ต้องบอกรายการก็ได้ใช่ไหม <laughs> นึกขึ้นได้กลัวลืมแล้วก็ไหลคือไหลแรงมากแล้วต้องแบบขับรถผ่านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องเป็นแบบเป็นโฟร์วีลเป็นกระบะเป็นอะไรไปเลยคือรถเล็กๆธรรมดาเนี่ยไม่สามารถผ่านได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า กระแสน้ำค่อนข้างแรงค่ะแล้วก็ท่วมเยอะชั้นสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็ใกล้กรุงเทพเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ชาวบ้านได้เห็นเราเข้าไปช่วยเหลือเราเป็นยังไงบ้างคะพี่แอน
เขาก็ดีใจมั้งคะแพนว่าไม่ว่าใครที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือค่ะเขาก็มีกำลังใจมากเพิ่มขึ้นว่าเอ้ยเขายังมีคนที่ไปช่วยไม่ได้ถูกทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็ยังมีรอยยิ้มกันอยู่อะค่ะ
แพนคะแล้วบ้านแพนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงไหมคะในกรุงเทพ
อยู่ค่ะ <laughs> ก็คงเตรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีรถหลายคันพอสมควรแล้วก็อาจจะแบบเอ๊ะจะดูยังไงให้แบบว่าจะกันพื้นที่หรือจะอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าพอช่วงเวลาแบบนี้พอทุกคนเตรียมตัวของมันก็เริ่มแบบว่าเอ้ยหายากหรือนู่นนี่นั่นหรือว่าจะเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นว่าทำเท่าที่เราสามารถทำได้แล้วกันค่ะ
รับมือไงบ้างคะ
แพนเหนื่อยไหมคะเห็นแบบทุ่มเทกับข่าวน้ำท่วมแบบช่วยเหลือคนเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ก็ มีโอกาสอะไรนะ
ชอบถาม
<laughs> ก็มีโอกาสได้ทำค่ะก็ยินดีค่ะ
มีจะชวนพี่เป้ไปทำด้วยกันไหมคะ
ก็แล้วแต่เวลามากกว่าค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็เป็นช่วงเวลากระทันหันมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้เตรียมการล่วงหน้านานขนาดนั้นนะคะ
วันนี้
วันนี้ก็มารับโทรศัพท์นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะมีจิตศรัทธาบริจาคช่วยเหลือคนที่ประสบอุทกภัยอยู่ทั่วประเทศครับ
พี่หนุ่มกับน้องฝ้ายได้มีลงพื้นที่จริงบ้างไหมคะ
ก็เดี๋ยวมีพรุ่งนี้ค่ะจะได้ลงพื้นที่จริงไปลพบุรีค่ะ
ไปไหน อืมรู้สึกไงบ้างพอเห็นภาพข่าวที่เขาเดือดร้อน
ก็รู้สึกว่าลำบากมากค่ะ เพราะว่าตัวฝ้ายเองอ่ะก็บ้านน้ำท่วมเหมือนกัน
ที่ไหนอ่ะ
ที่โชคชัยศรีค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็น้ำท่วมเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าแบบว่าการหาอะไรกินอะไรมันยากมากแค่ขนาดแบบท่วมประมาณครึ่งขาอะค่ะ
รับมือยังไงบ้างคะ
ก็ ตอนแรกอะค่ะก็คือตุนอาหารเยอะๆแล้วพอแบบไปห้างอะไรเงี้ยของก็หมดอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันลำบากมากจริงๆค่ะ
อืม เสียสูญเสีย เสียหายอะไรเยอะไหมคะ
ตอนนี้ยังค่ะเพราะว่าน้ำยังไม่เข้าบ้านค่ะ
อ๋อพี่หนุ่มเตรียมไปช่วยน้องขนของไหม
ก็ ยังครับยังไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับคนไทยอีกหลาย ๆ พื้นที่ที่กำลังเดือดร้อนอย่างหนักหนาอยู่ในตอนนี้บางคนไม่มีที่อยู่บ้านท่วมสูงเป็นเมตรโดนไฟดูดจระเข้หลุดต้องแย่งผมให้ดูในข่าวในทีวีที่เขาไม่สามารถเอารถหรือเรือไปลงพื้นที่ได้คือเรืออาจจะไปลำบากแต่ว่าต้องเอาฮอไปลงในพื้นที่นั้นแล้วก็โปรยของลงไปแล้วคนก็ต้องวิ่งเข้ามาแย่งกันผมรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่หนักหนามากที่เกิดขึ้นภาพหนึ่งในเมืองไทยนะ ผมว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยดูแลสภาพผมว่าช่วงนี้นะดูแลสภาวะจิตใจกันดีๆเพราะว่าผมว่ามันหนักหนาพอที่จะทำให้คนคิดสั้นได้พอสมควรเลยนะ
พี่หนุ่มให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
คือโอกาสที่จะไปให้กำลังใจในพื้นที่ลึกๆหรือยากๆเนี่ยมันก็คงเป็นไปได้ยากเพียงแต่ว่าถ้าในภาคส่วนต่างๆเนี่ยสามารถไปเยียวยากันได้เนี่ยผมว่าใครช่วยเหลืออะไรกันได้ช่วยนะครับตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนหนักมาก
พี่หนุ่มจะพูดยังไงให้เขาแบบมีกำลังใจขึ้นนะคะ
อีกไม่นานทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมขอให้ทุกคนยืนหยัดต่อสู้อย่างแข็งแรงต่อไปผมว่าตอนนี้ทุกส่วนทุกฝ่ายก็พยายามจะเข้าไปช่วยดูแลช่วยเหลืออยู่ก็อดทนใจเย็นรอกันอีกนิดนึงแล้วก็เรื่องข้าวปลาอาหารอะไรก็ตามผมเห็นสภาพแล้วบางที ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้น้ำขวดนึงอะไรอย่างเงี้ยตีกันเนี่ยผมว่ามันเป็นภาพหดหู่มากอ่ะ ก็ผมว่ามีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันทุกคนก็เดือดร้อนเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะแล้วก็อีกไม่นานมันจะผ่านพ้นไปค่ะคนไทยเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ธรรมชาติเขาร้องไห้ใส่ เพราะมนุษย์เราเนี่ยที่ผ่านมาเราก็ทำร้ายเขาเหลือเกิน เขาก็ร้องไห้อะ เขาก็ไม่ผิด แต่ว่า อยากให้หยุดร้องเถอะคือเรารับกรรมได้เรียบร้อย
เราจะทำยังไงต่อไปคะที่จะช่วยกัน
คือตอนนี้เนี่ยเรา คือเขื่อนหลายเขื่อนก็ปริ่มน้ำมาก คลองระบายไม่ว่าจะเป็นคลอง1คลอง16ก็ตอนนี้ก็มีหน้าที่ระบายออกมาทาง รังสิตบางที่ก็ต้องปล่อยให้ท่วม ถ้าถามผมคิดในมุมแบบเพื่อนกันเนี่ยปล่อยมาเลยกรุงเทพท่วมเลย ขอบรรเทาคือปล่อยมาเถอะให้มันท่วมไปแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า วันหนึ่งจะเสียหายกี่แสนล้านเราเข้าใจในระบบประเทศ อยากให้มันผ่านไปเร็วๆอ่ะ
แล้วหลังจากนี้จะช่วยเยียวยาธรรมชาติยังไงได้บ้างคะ
เปรียบเทียบง่ายๆก็ได้อย่างพม่าอย่างเงี้ย พม่า ก็ไม่ต่างกับเราแต่ว่าต้นไม้เขาเยอะบ้านเราเพราะฉะนั้นเขาก็ บ้านเราหนักกว่า ก็ได้แต่วิงวอนใครมีจิตศรัทธาแล้วก็มี กำลังทรัพย์ก็ ช่วย